มีเชือก3ขดโดยแต่ละขดยาว 35 49 และ 56 เมตรตามลำดับ ถ้าตัดแบ่งเป็นเส้นเชือกสั้นๆ ยาวเท่ากัน จะสามารถแบ่งได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยกี่เส้น การนำโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวเราจะใช้เรื่องการหา หรมนะครับ เรานำ 35 49 และ 56 เนี่ยเอามาหาหรม นำ 7 ไปหาร 7 หาร 35 ได้ 5 หาร 49 ได้ 7 และหาร 56 ได้ 8 นั่นหมายความว่าเราแบ่งเชือกทั้ง 3 เส้นเป็นเส้นสั้นๆ ยาวเส้นละ 7 เส้นที่ยาว 35 เราจะแบ่งได้ 5 เส้น ส่วน 49 เราจะแบ่งได้ 7 เส้น และ 56 เราจะแบ่งได้ 8 เส้น เรานำ 5 7 และ 8 มาบวกกัน ดังนั้นจะสามารถแบ่งได้อย่างน้อยที่สุดเท่ากับ 20 เส้น